ปลายหน้าหนาวปีนั้น พี่น้องชาวปาเกยอ ที่อพยพมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ที่มาตั้งรกรากอยู่บนสันเขาดงดอย และได้อยู่กันมาช้านาน อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ใกล้ๆกับป่าสารวิน อันมีความลี้ลับซับซ้อนอยู่ในหุบห้วยดงลึก ที่ยังคงเป็นตำนาน และเป็นเรื่องเล่าขานของนักเดินป่า ไม่ว่าจะเป็นนายฮ้อยหรือพรานป่า ที่ได้ประสบพบเจอ ทั้งคนไทยและฝั่งพม่า มักจะเจออาถรรพ์และความเร้นลับอยู่เสมอ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวไร่งาและข้าวโพดเสร็จก็จะมีการร่วมทำบุญถวายข้าวใหม่ อันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาเนิ่นนานจนถึงทุกวันนี้ ไม่เว้นแม้กระทั่งคนพื้นราบ และคนในเมืองก็ตาม ช่วงหน้าหนาวชาวบ้านจะมักนอนกันตั้งแต่หัวค่ำณดอยคำรุ้งภูเขาที่เงียบสงบ แต่บัดนี้ ได้มีบางสิ่งบางอย่างกำลังคืบคลานอยู่ในความมืด สัญญาณไพรเงียบสงัดราวกับถูกสะกด ด้วยตบะบารมีของมัน ก่อนที่จะมีเสียงร้องโฮของเจ้าป่า เสียงของมันดังสะท้อนสะท้านไปมาในความมืด จนกระทั่งดังแว่วมาถึงหมู่บ้าน เสือ เสียงชาวบ้านสั่นสะท้านพลางกอดลูกหลานไว้ในอก มฤตยูร้าย หลีกเร้นกายจากป่าจ้องมายังหมู่บ้านเกิดอาเพศวิบัติอันใดกันหนอ อยู่กันอย่างสงบสุขมานานปี ไม่เคยมีเสือสางให้ได้ยินหรือได้เห็นเลยสักครั้ง บัดนี้ตรงชายป่าทางทิศเหนือของหมู่บ้าน ปรากฏร่าง ของเจ้าลายพาดกร ตัวขนาดเท่าหมาแกบ ดวงตาสีแดงก่ำซ่อนอยู่ในม่านมืดของรัตติกาล บนหลังของมันกลับมีชายชราหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวนั่งอยู่บนนั้น ลักษณะผอมเก่ง มีแต่หนังหุ้มกระดูก ที่หัวของมัน ไม่มีผมแม้แต่เพียงน้อยนิด หิว ข้าหิวยายเฒ่า รีบไปจัดการพวกมันสิ ข้าหิว สิ้นเสียงอันแหบพร่าของภูตไพร ที่นั่งอยู่บนหลังของมัน สมิงร้าย ก็ย่องเงียบเข้าไปในหมู่บ้าน อ้ายแสงข้าปวดท้อง ลงไปส่งข้าหน่อยเถอะ จะทนไม่ไหวอยู่แล้ว อุ้ย นางฟองร้องเรียกผัว พลางสูดปากไปด้วย เอ็งไม่กลัวเสือหรือไงวะนางฟอง ฟังสิเสียงเสือมันร้องกระหึ่มอยู่ไม่ไกลนี่เอง ไอ้กลัวฉันก็กลัวอยู่หรอกแต่มันร้องอยู่ในป่านู้น แต่ข้าศึกมันบุกมาประชิดข้าแล้ว ข้าต้องจัดการมันก่อน เออเอองั้นก็รีบเข้า ไอ้แสงจุดใต้พานางฟองไปปลดทุกข์ อยู่ที่ห้องสุขาแบบหลุม ที่อยู่ไกลตัวบ้านออกไป เร็วๆสิวะเหม็นชิบหาย เออจะเสร็จอยู่แล้วเร่งอยู่ได้ ทันใดนั้นเจ้าลายพาดกรตัวใหญ่ ก็กระโจนเข้าใส่ไอ้แสงอย่างไม่ทันตั้งตัว มันคงไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่ามันตายเพราะอะไร คมเขี้ยวถูกกดไปยังหลอดลม แล้วกระชากจนขาด ร่างชักกระตุกอยู่สองสามทีแล้วก็แน่นิ่งไป อ้าย นางฟองร้องกรีดออกมาอย่างสติหลุด มันวิ่งออกไปยังหน้าบ้าน หวังว่าใครจะได้ยินเสียง คงจะออกมาช่วยแต่เจ้ากรรม มันก็วิ่งไปหามัจจุราช ไม่ทันพ้นเขตบ้าน ก็ได้มีบางสิ่งพุ่งว่ามาขวางหน้า มันคือเฒ่าชราที่หน้าตาน่าเกลียดเล็บมือเล็บเท้ายาวงองุ้ม ปากและเขี้ยวสีดำแหลมซีกเล็กๆเต็มปากเผยให้เห็นเวลามันแสยะยิ้มเพียงแค่กระพริบตา มันก็พุ่งวาบมากระซวกไส้และเครื่องในของนางฟองออกมากัดกิน ดวงตาเบิกโพลง ปากอ้าแต่ไร้ซึ่งซุ้มเสียงใดๆเล็ดรอดออกมา มันก้มมองดูหน้าท้องที่กวงโบของตัวเอง ก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นมอง และเห็นมันกำลังกัดกินเครื่องในของตนอย่างตะกุตะกาม แล้ววิญญาณของนางฟอง ก็หลุดออกจากร่างไปในทันที ฝ่ายสมิง ก็กัดแทะกินเนื้อหน้าท้องโคนขาและสะโพก ของไอ้แสงไปจนสิ้น แล้วทั้งคู่ก็หนีเข้าป่าไป จนรุ่งสางเพื่อนบ้านจึงรีบพากันมาดู เพราะเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงหวีดหวิวร้องโห่หึมของเสือร้าย แต่แล้วก็ต้องตกใจ เมื่อไอ้บุญคำ ที่อยู่บ้านติดๆกันกับคนทั้งสอง บ้านไม่มีรั้วกั้น มันจึงรีบเดินไปยังบ้านของคนทั้งสองก่อนใคร แต่ก็ต้องพบกับภาพอันน่าสยดสยองของไอ้แสงที่หน้าห้องน้ำ เมื่อขึ้นไปบนเรือนก็ร้องเรียกหานางฟองก็ไม่พบเมื่อลงมาจากเรือนจึงเห็นคนมามุงดูอยู่สามสี่คนที่หน้าบ้านเกือบถึงถนน พวกเองระวังหน่อย เดี๋ยวเหยียบย่ำรอยเท้าจนเสียหายหมด แล้วนี่มีใครไปบอกผู้เฒ่าขันหรือยัง ไปแล้วไปแล้ว เพียงไม่นานพ่อเฒ่าขันกับลูกบ้าน ก็วิ่งกระหืดกระหอบมา เมื่อเห็นร่างของนางฟองนอนตายจมกองเลือด หน้าท้องมีแผลเวอะหวะ แต่แล้วเมื่อตรวจดูบริเวณรอบๆศพ ก็พบกับรอยเท้าประหลาด ที่มีลักษณะเล็ก และมีเล็บแหลมคม ที่สามารถจิกลงไปในดินที่แข็งได้ มันจะเป็นตัวอะไรไปได้วะข้านึกไม่ออกจริงๆจะว่ารอยตีนนางฟองก็ไม่น่าจะใช่ แล้วนี่ไอ้แสงล่ะมันไปไหน ไอ้แสงมันนอนตายอยู่หน้าห้องน้ำนู่นพ่อเฒ่า บุญคำว่าพร้อมกับเดินเข้ามาหา เมื่อไปดูแล้วก็เห็นว่าไอ้แสง มันถูกเสือกัดกินโดยไม่ต้องสงสัย แต่นางพองนี่สิมันถูกตัวอะไรกัดกินวะนี่ พ่อเฒ่า เห็นทีมันจะต้องคอยย่องเข้ามากินคนในหมู่บ้านเราอีกเป็นแน่ คืนนี้ข้าว่าจะขอแรงผู้ชายอยู่เวรยาม แล้วเอาอาวุธมาให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นปืนมีดจอบเสียม เมื่อแสงสุดท้ายลาลับขอบฟ้า ความมืดเข้าปกคลุมหมู่บ้านอย่างรวดเร็วผู้หญิงและลูกเด็กเล็กแดง นอนอยู่ในบ้าน ปิดประตูตีกลอนอย่างแน่นหนา ผ้ามีกี่ผืนนำมาห่อลูกเอาไว้ และแล้วเสียงโหกหึมก็ดังมาจากที่ห่างไกลแต่มันสะกดทั้งสัตว์ป่าและคนจนเงียบสนิท ส่วนผู้ชาย ออกไปตั้งรับมือ พวกมันอยู่นอกบ้าน โดยมีพ่อเฒ่าขันนำไป เอาละทุกคนปีนขึ้นไปบนต้นไม้ถ้าเห็นมันมาไม่ว่าอะไรก็ยิงมันได้เลย <laughs> เสียงหัวเราะแหลมของปีศาจร้าย ประสานกับเสียงเสือใหญ่ดังใกล้เข้ามา กลิ่นสาบเสือผสมกับกลิ่นสาบเหมือนกับศพ ปะปนกันมาจนแยกไม่ออก เมื่อรวมๆกันแล้วมันก็เหม็นจนต้องยกมือขึ้นมาปิดจมูกเอาไว้ ภาพที่ปรากฏแก่สายตา แทบทำให้เลือดในกายจับตัวเป็นก้อนแข็ง เย็นวาบไปทั่วไขสันหลังเสียบขั้วหัวใจ ไอ้ปีศาจมันแงนหน้าขึ้นมาด้วยดวงตาที่แดงก่ำ รูปกายของมันกับเสือตัวนั้นดูเด่นชัดในเงามืด ผีร้ายชี้มือมายังต้นไม้ทั้งสองที่อยู่ไม่ห่างไกลกันนัก ยิง เสียงพ่อเฒ่าขันสั่ง พร้อมกับเหนี่ยวไกแฉะเสียงสับไกดังขึ้นติดต่อกัน แต่ดินปืนกลับไม่ทำงาน <laughs> ยิงมาสิ ยิงมาอีก เสียงปีศาจร้องท้าทาย คนทั้งหมดที่มาซุ่มดูนั้น ไม่มีใครที่จะมีวิชาอาคมเลยแม้แต่คนเดียว ถ้าอย่างนั้น ก็จงมาเป็นอาหารของพวกข้าเสียเถิด <laughs> ก้าวจบมันก็กระชากร่างของใครคนหนึ่งลงไป เสียงมันร้องด้วยความเจ็บปวด ระคนกับความตกใจ ในความมืดทำให้ทุกคนมองไม่เห็น ว่าใครเป็นผู้เคราะห์ร้ายคนนั้น อยู่บนต้นไม้ก็ใช่ว่าจะรอด ด้านล่างก็มีเสือรอจะขบหัว แต่เมื่อคนที่อยู่บนต้นไม้อีกต้นถลายตัวลงไป เสือร้ายที่จ้องอยู่ด้านล่าง มันก็กระโจนงับทันที เมื่อสมิงร้ายและปีศาจ มันได้เหยื่อของมันแล้วมันก็ง่วนกัดกิน ทุกคนจึงได้โอกาสพากันสับตีนแตกตามผู้เฒ่าขัน ที่ตอนนี้แกวิ่งเร็วกว่าใครเพื่อนไอ้เฒ่าปอบดงมันก็พุ่งวาบ ใช้อุ้งเล็บที่แหลมคม กระชากหัวไหล่ของคนที่วิ่งรั้งท้าย แล้วกระซวกไส้ของมันผีร้ายกินเพียงแค่เครื่องในส่วนซากนั้น ทิ้งไว้ให้นางสมิงเฒ่ากินต่อไป เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดแต่ก็ไม่มีเวลาให้หันมามอง เพราะทุกลมหายใจเข้าออกนั้นมันหมายถึงชีวิตเพียงไม่นานก็วิ่งตามกันมาจนถึงบ้านของผู้ใหญ่ ไม่มีใครแวะบ้านของตัวเองเลยสักคน ยายเฒ่าอินเร็วๆเปิดประตูให้พวกข้าทีเร็ว เสียงเรียกทั้งเคาะประตู ฝ่ายเมียก็กล้ากลัวๆคิดว่าจะไม่ใช่เฒ่าขันผัวของตนแต่ก็อดที่จะเป็นห่วงไม่ได้จึงเอ่ยปากถามออกไป แกตอบมาก่อนว่าเมื่อคืนเองนอนกับข้ากี่ครั้ง ถ้าเป็นตาขันตัวจริงจะต้องตอบได้ถามอะไรไม่ถามมันใช่เรื่องไหมเนี่ย ป้าอินรีบถอดดานประตู ก่อนจะตอบอ้อมแอมออกมาว่า ก็ข้าไม่รู้นี่ว่าอะไรคือความลับที่สุดก็มีแต่เรื่องนี้นี่แหละ เออเออไม่ต้องมายืนขวางได้ไหมเดี๋ยวก็ได้เป็นผีกันหมดหรอก แล้วพวกเองรีบเข้ามา เมื่อเข้ามาอยู่ภายในบ้านของพ่อเฒ่าแล้วจึงได้รู้ว่ามีใครหายไป นั่นก็คือไอ้ลีไอ้ซางและไอ้อ่อน คนทั้งสามยังเป็นหนุ่มแน่นไม่มีครอบครัว ข้าว่าคืนเราอยู่กันแบบนี้ มีหวังหมู่บ้านของเราต้องกลายเป็นหมู่บ้านร้างเป็นแน่ แล้วจะให้พวกเราทำยังไงล่ะปืนพวกเราก็ยิงไม่ออก ข้าต้องการคนสมัครใจที่จะไปขอความช่วยเหลือจากนานอินตา เราไปป่าล่างต้องใช้เวลาเดินกันทั้งวันเลยนะกว่าจะไปถึงก็เย็น อีกวันหนึ่งจึงจะกลับมา และก็คงถึงเย็นๆ แต่ถ้านานอินตาเข้าป่าไป คงต้องอย่างน้อยก็หลายวันเลยนะ เออมันก็ยังดีกว่ารอความตายอยู่อย่างนี้ โดยที่ไม่ทำอะไรเลยหรือพวกเองว่ายังไง ข้าสองพี่น้องจะขอไปเอง เพราะป่าฝั่งนั้นมันคนละที่กัน กับที่อยู่ของไอ้เสือผีตัวนั้น เมื่อตกลงกันได้แล้ว คนทั้งหมดก็นอนอยู่ในบ้านของผู้เฒ่าขันจวบจนรุ่งสางเห็นว่าสว่างดีแล้วทุกคนก็กลับบ้าน ก็ลงไปหุงหาอาหารเตรียมห่อข้าวให้กับสองคน ที่จะไปตามคนมาช่วย เองสองคนไม่ต้องกลับบ้านหรอก ข้าให้นางอินมันนึ่งข้าวเหนียวเพื่อเองสองคนแล้ว พร้อมกับข้าวที่จะห่อไปด้วย ทั้งสองกินข้าวกินปลาแล้ว ก็รับห่อข้าว ก่อนจะออกเดินทางไปด้วยความหวังของทุกคน เจ้าหลงกับเจ้าดีสองพี่น้องกำพร้าพ่อแม่ ออกเดินทางกันแบบไม่หยุดพักจนกระทั่งแสงสุดท้ายเกือบจะหมดไปกว่าจะมาถึงบ้านดอนหวายเสียงหมาเห่า และร่างดำตะคุ่มของทั้งสอง ที่เดินมาถามคนที่ร้านค้ากลางหมู่บ้าน ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่มาซื้อของอยู่สองสามคน เฮาสองคนมาจากหมู่บ้านบนดอยคำรุ้งหลายลูกเขาโน่น จะมาขอความช่วยเหลือจากนานอินตาช่วยบอกเฮาหน่อยเถอะว่าบ้านนานอินตาไปทางไหน พวกเองเดือดร้อนอะไรมาถึงต้องมาหาข้า เสียงของใครคนหนึ่งพูดขึ้นมาจากทางด้านหลัง ชายวัยกลางคนรูปร่างสูงใหญ่กำยำไปด้วยมัดกล้าม หน้าตาหล่อเหลาคมเข้ม แต่งกายด้วยชุดกางเกงขาก๊วยสีเข้มเสื้อกล้ามสีขาว ยืนห่างจากคนทั้งสองเพียงแค่สามก้าว ท่านคือนานอินตาหรือ ใช่ข้าเอง พวกเองสองคนตามข้ามาก้าวจบก็ออกเดินนำ เสียงอีเขียวกับอีแดงพากันเห่า เพราะไม่ชินกิน ไหนเรื่องมันเป็นมาอย่างไงเองสองคนลองเล่ามาสิคืออย่างนี้ที่หมู่บ้านของหมู่เฮา มีเสือผีกับปอบอยู่บนหลัง มันเข้ามาอาละวาดกินคนสองคืนคนตายไปห้าศพแล้ว แล้วคืนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องตายไปอีกเท่าไหร่ ที่สำคัญ หมู่เฮายิงมันแต่ปืนทุกกระบอกกลับยิงไม่ออกอย่างนั้นหรือ แล้วพ่อเฒ่าขัน แกไม่มีคาถาอาคมอะไรเลยหรือ ไม่มีเลย เฮาทั้งสองไหวละไปช่วยหมู่บ้านเฮาด้วย ไม่อย่างนั้น มีหวังหมู่บ้านกะเหรี่ยงของหมู่เฮาต้องเป็นหมู่บ้านร้างเป็นแน่ ข้ารับปาก เองสองคนพักกินข้าวกินปลาแล้วนอนเอาแรงก่อน เดินทางมาทั้งวันพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางกันแต่เช้า โน่นโอ่งน้ำล้างหน้าล้างตาก่อน ทั้งสองเดินไปล้างหน้าล้างตา แล้วก็กลับมา อินตายกสำรับออกมาวางอยู่ตรงหน้าพอดี บ้านข้ามีแกงป่าหมูเค็มกับน้ำพริกถั่วเน่า ได้เท่านี้ก็บุญหัวหมู่เฮาแล้วนายอินตา ดูท่าเสือที่มากินคนในหมู่บ้านของเองสองคน คงจะไม่ใช่เสือธรรมดาแล้วละ ใช่แล้วพ่อเฒ่ามันเป็นเสือผี มันร้ายกาจนัก บ้านนี้ไม่รู้ว่าหมู่บ้านจะเป็นยังไง เองสองคนกินข้าวเสร็จแล้วก็พักผ่อนเถอะ พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางกันแต่เช้ามืดโน่นที่นอนของเองสองคน ข้าเตรียมผ้าห่มกับหมอนเอาไว้ให้แล้ว ข้าจะไปเตรียมของก่อน ก้าวจบก็แยกตัวไป ทางหมู่บ้านรอยคำลุง พ่อเฒ่าขันสั่งให้ทุกคนมาอยู่ที่บ้านของแกทั้งหมด โชคดีที่หมู่บ้าน มีเพียงแค่ยี่สิบกว่าหลังคาเรือน บวกกับบ้านแกเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงหลังใหญ่ สมกับเป็นเรือนของหัวหน้าหมู่บ้าน คืนนี้พวกเองอยู่บ้านข้าก่อน พรุ่งนี้พรานอินตาจะต้องมาช่วยพวกเรา สิ้นเสียงของพ่อเฒ่าขัน ก็มีเสียงโห่คึมดังอยู่ที่ไกลๆ ทุกคนภาวนาขอให้มันอิ่ม อย่าเพิ่งลงมือในคืนนี้เลย เหมือนกับว่าคำขอ ของพวกเขาจะสำลิดผล ไม่มีทั้งเสือและปีศาจ ที่นั่งมาอยู่บนหลังพรานอินตากับสองหนุ่มน้อยวัยกระทง ออกจากบ้านกันตั้งแต่ตีสี่ หวังจะมาถึงหมู่บ้านได้ก่อนพบค่ำ พักแค่เวลากินข้าวเท่านั้น แล้วทั้งหมดก็มาถึงราวบ่ายสามโมงเศษ พ่อเฒ่าขันดีใจมากกล่าวขอบคุณทั้งน้ำตา หมู่บ้านเฮาขอบคุณได้หลายที่นายอินตามาช่วยหมู่เฮา ไม่อย่างนั้นแล้วหมู่บ้านเฮาต้องเป็นหมู่บ้านร้างแน่ ไม่เป็นไรหรอกพ่อเฒ่า เฮายินดี ไหนลองเล่าให้เฮาฟังอีกทีสิว่ามันเป็นมายังไง แล้วเมื่อคืนนี้มันมาอีกไหม ไม่มามันคงจะอิ่มสองวันกินไปถึงห้าศพ นี่หมู่เฮายังไม่กล้าตามไปเก็บซากเลย ไม่เป็นไร เรื่องนี้เฮาจะเป็นคนจัดการเอง ขอบคุณขอบคุณเองจริงๆ ถ้าอย่างนั้น ก็ให้พากันไปพักให้หายเหนื่อยกินข้าวกินปลากันก่อน เองสองคนด้วยนะเจ้าหลงเจ้าดี ข้าขอบใจเองทั้งสองมาก ที่เสี่ยงชีวิตไปตามนายอินตา คืนนี้อินตา ให้ทุกคนกลับบ้านไปนอนที่เรือนของตัวเอง และให้ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด ได้ยินเสียงอะไร ถ้าฟ้าไม่สางไม่ต้องลงมา แล้วให้ทุกคนเอาข้าวสารมา คนละสองสามกำ เขาได้ทำพิธีเป่าเสกให้ แล้วบอกให้ทุกคนเอาไปโรยรอบบ้านของตัวเองไว้ คืนนี้เขาจะอาสาไปนั่งซุ่มยิงมัน อยู่บนต้นไม้ที่เฒ่านายบ้านไปซุ่มยิงมันในวันก่อน ให้ข้าสองคนไปด้วยเถิดนาย ข้าก็ขอไปด้วย พ่อเฒ่าขันอาสาอีกแรงไม่เป็นไรหรอก เอ็งสองคนเดินทางกันมาเหนื่อยมากแล้วส่วนพ่อเฒ่า ก็อยู่กับป้าอินนี่แหละ ข้าไปคนเดียวจะสะดวกกว่า แล้วอย่าลืมโรยข้าวสารเสกละก้าวจบเขาก็ออกไปเพียงลำพัง เพียงไม่นาน เมื่อสิ้นแสงตะวันความมืดก็เข้าปกคลุม ความวังเวง และกลิ่นอายของความตายปกคลุมไปทั่วบริเวณ คงเป็นดวงวิญญาณของพวกนั้นสินะ ที่ถูกฆ่าตายที่นี่ เขากำหนดจิตแผ่เมตตากับพวกมันก่อนจะเอ่ยออกไปเบาๆ ข้าขอให้พวกเองไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะ ถ้าข้ามีโอกาสกลับไป ข้าจะทำสังฆทานอุทิศไปให้พวกเอง หมู่เฮาขอบคุณจริงๆ สิ้นเสียงร่างอันพิกลพิการก็หายวับไปเสียงนกแสกร้องและบินร่อนไปมา ก่อนจะมาเกาะ บนต้นไม้อีกต้นที่เคยเป็นที่ซุ่มซ่อนมันส่งเสียงร้องแสกสาก ก่อนจะบินหายลับไป ราวกับว่าเป็นทูตที่ส่งมา <laughs> เสียงร้องของเสือร้าย ผสมกับเสียงหัวเราะของตะปอบเฒ่า ที่ส่งเสียงมา มันดูช่างเขย่าขวัญสั่นประสาทเสียจริงถ้าไม่ใช่เพราะเขาคือพรานใหญ่แห่งลุ่มน้ำสารวินแล้วล่ะก็ คงจะต้องถูกตะบะอันแก่กล้าของมัน ข่มจนขวัญกระเจิง เสียงร้องของมันทั้งสองดังใกล้เข้ามาตามมาด้วยกลิ่นเหม็นสาบกว่าที่เขาเคยสัมผัสมาทั้งมวล มากระทบนาสิก ร่างเงาตะคุ่มของมัจจุราช ที่มีปีศาจดวงตาแดงฉาน นั่งคาบอยู่บนหลัง ที่ได้ฟังมามันไม่เกินจริงเลย นานอินรับรู้ถึงพลังความชั่วร้ายของมัน เขารีบบริกรรมคาถาปลุกเสกของอีกครั้ง รำลึกถึงครูพานและอาจารย์ของเขา นั่นก็คือนานคำ ผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้านั่นเอง เมื่อมันเข้ามาใกล้กับต้นไม้ที่เขาอยู่ ปีศาจเฒ่าก็แผ่เสียงหัวเราะออกมาอย่างน่ากลัว ก่อนที่มันจะเอ่ยกับนางสมิงเฒ่า นางเฒ่าคืนนี้เรามีอาหารเพียงคนเดียว เดี๋ยวข้า จะไปกระซวกไส้และเครื่องในมันมากิน เอ็งก็รอกินซากมันก็แล้วกันนะ <laughs> ได้สิข้าจะรอ เอ็งรีบไปจัดการสิข้าหิวจะแย่อยู่แล้วเมื่อวานก็ไม่ได้กิน ก้าวจบมันก็พุ่งตัววาบเข้ามาหาอินตาแต่ไม่ทันที่มันจะได้ถึงตัวของเขา กระสุนอาคมก็ถูกปล่อยออกไป เสียงร้องโหยหวนแสบแก้วหู ก็ดังไปทั่วหมู่บ้าน ร่างของปอบเฒ่ากระเด็นหลายตลบ สมิงร้ายมันรีบกระโจนเข้าไปไม้จะพาตัวไอ้ปอบเฒ่าหนีแต่ก็ช้ากว่าอินตาไปมาก เมื่อกระสุนนัดที่สองถูกปล่อยออกไป สมิงร้ายเบี่ยงตัวหลบแต่กระสุนอาคมของเขาเจาะเข้าที่สะโพกของมัน ส่งเสียงดังลั่น ร่างของมันกระเด็นไปอีกทาง อินตาสลัดกระสุนเก่าออกแล้วบรรจุกระสุนนัดใหม่ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว รีบไปยายเฒ่าหนีไป กระสุนนัดที่สามพุ่งออกมาจากปากกระบอกปืนอีกครั้ง ปอบเฒ่าใช้พลังเฮือกสุดท้าย พุ่งรับกระสุนแทน มันกรีดร้องขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับร่างของมันแตกสลาย หายไปในอากาศธาตุสิ้นสุดวิญญาณปอบ นางเสือสมิง เมื่อเห็นปอบเฒ่าร่างสลายไปแล้ว มันก็ใช้โอกาสนั้นกระโจนหายเข้าไปในความมืด อินตายิงได้หลังไปอีกทีแต่กระสุนนัดนั้นไม่โดนมันเมื่อเห็นว่ามันหนีเข้าป่าไปแล้ว เขาจึงลงจากต้นไม้ กลับมายังบ้านของพ่อเฒ่าขัน พ่อเฒ่าพ่อเฒ่า ข้าเองอินตา นาย จัดการมันเรียบร้อยไหม ไอ้ปอบเรียบร้อยแล้ว แต่ไอ้สมิงร้ายมันถูกยิงแต่มันหนีไปได้ พรุ่งนี้ข้าจะออกตามรอยมันเอง ข้าว่าจะอาศัยสองคนนั้นไปกับข้าด้วย ถ้าเส้นทางมันค่อนไปจากแถวนี้มาก ข้าก็จะเดินตัดเข้าหมู่บ้านเลย ไอ้สองคนนั้นจะได้กลับมาแจ้งข่าว ถ้าอย่างนั้นก็ได้พรุ่งนี้ข้าจะให้ยายอินหุงหาอาหารเพื่อทั้งสามคน นายอินตานอนพักก่อนเดี๋ยวข้าจะเอาหมอนกับผ้าห่มมาให้ ก้าวจบก็เข้าไปหาหมอนกับผ้าห่ม แล้วก็แยกย้ายกันพักผ่อน ตอนเช้าแกเดินไปเรียกไอ้หลงกับไอ้ดี เพื่อแจ้งให้ทราบ มันทั้งสองเตรียมตัวแล้วก็กินข้าวบ้านแก ก่อนที่จะออกไปแกะรอยกับอินตา เด็กหนุ่มวัยสิบห้ากับสิบหกปี ที่มีหน้าตาดีกว่าใครทั้งหมดในหมู่บ้าน เดินตามพรานใหญ่เข้าป่าไป สมิงร้ายทิ้งรอยเลือดไว้ตลอดทางรอยตีนที่ทิ้งไว้เห็นชัดว่า ขาหลังเบื้องซ้ายของมันได้รับบาดเจ็บเพราะมันลงน้ำหนักได้มากกว่าเท้าขวา รอยเลือดมันเริ่มจะสดใหม่ยังไม่ทันแห้ง ไม่เหมือนก่อนหน้านี้ แสดงว่ามันยังไปได้ไม่ไกล ทั้งสองมองตามอินตาบอก แล้วก็เห็นเป็นจริงทุกอย่าง แต่ถ้านานอินไม่ได้บอกทั้งสองคงไม่สังเกต พรานใหญ่ข้าสองคนอยากเป็นพราน พรานรับข้าสองคนเป็นศิษย์ได้ไหม ทำไมเองสองคนถึงอยากเป็นพรานล่ะ มันมีด้วยกันสองเหตุผลพราน ส่วนหนึ่งก็อยากยึดเอาเป็นอาชีพ เพราะข้าสองคนกำพร้าพ่อแม่ ท่านทั้งสองตายเมื่อสองปีก่อนด้วยพิษไข้ป่า แล้วอีกอย่าง เอาไว้ดูแลคนในหมู่บ้านนี่แหละ เวลามีปัญหาที ก็วิ่งหาพรานใหญ่ที นายเองก็เป็นพราน ถ้าเกิดออกป่าไป แล้วก็เท่ากับว่า พวกข้าหมดหนทางทำอะไรไม่ได้เลย ถ้ารอดก็อาจจะไม่ทันการ เพราะมันคงไม่โชคดีเหมือนกับวันนี้ทุกครั้งไปหรอก เจ้าหลงว่า เอ็งพูดมีเหตุผล เดี๋ยวหลังจากจัดการเรื่องนี้แล้ว ข้าให้เอ็งทั้งสองคิดเจ็ดวัน ถ้าอยากจะฝึกวิชาพราน ข้าจะสอนให้ เอ็งดูนั่นสิ นี่แสดงว่ามันพักอยู่ที่นี่ การเสียเลือดมาก จึงทำให้มันอ่อนกำลังลง เขากล่าวพร้อมกับชี้พวกมันดูเลือดกองใหญ่ เดินไปอีกนิดก็เจอกับรอยเท้าของมนุษย์ ก้าวต่อจากรอยตีนเสือ เห็นไหม มันกลายเป็นคนแล้ว เราต้องเพิ่มความระวังขึ้นไปอีก แต่สมิงไม่ว่าจะอยู่ร่างไหน มันก็สามารถพรางกลิ่นมันได้จำไว้ แต่แล้วเขาก็ส่งสัญญาณบอกให้ทั้งคู่เงียบ แล้วให้ทั้งสองหยุด และขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ใกล้ๆ เขาจับผ้าเตรียมพร้อมแล้วเสียงโหกพร้อมกับร่างของสมิงร้าย ที่อยู่ในร่างของมนุษย์ครึ่งคนครึ่งเสือ แต่มีขนสีดำสลับส้ม ยืนจังก้าสองขา แต่ขาซ้ายของมันมีบาดแผลจากคมกระสุนอาที่ไม่สามารถรักษาด้วยคาถาของมันได้ สมิงร้ายถึงห้าตัว ล้อมหน้าล้อมหลัง อีกสองตัวไปหาสองหนุ่มอยู่ใต้ต้นไม้ ทั้งสองปีนขึ้นไป เมื่อถึงคาคบเหมาะๆพอที่จะยึดเป็นที่มั่นได้แล้ว กระสุนอาคมที่พรานอินตาปลุกเสกให้ ทั้งสองใส่เข้าไปในรังเพลิง แล้วก็กระซิบบอกกัน ใครจะยิงตัวไหน กระสุนพุ่งแหวกอากาศ ลงไปเจาะเข้าที่ลำตัวของสมิงแปง ก่อนที่มันจะสลายเป็นอากาศธาตุไปในที่สุด อินตาบัดนี้ไปท่องคาถาเสือเย็น ชั่วพริบตาร่างของเขาก็กลายร่างเป็นเสือดำตัวปราดเปรียว กระโจนเข้างับกัดสมิงร้ายตัวจริงได้อย่างแม่นยำ สมิงร่างจำแลงจึงได้หายวับไปในทันที ไอ้ไอ้หลง นั่นนั่น นายอินตากลายเป็นเสือดำแล้ว แกจะไม่กินเราสองคนหรอวะ ไม่หรอกนะ เพราะข้าไม่เคยได้ยินใครบอกว่าพรานอินตานั้นเป็นเสือกินคน วิญญาณสมิงร้ายแห่งป่าสารวิน ซึ่งตอนนี้มันอ่อนกำลังลงมาก เสือดำตะปบกรงเล็บเข้าที่สีข้างเสียงดังฝักพร้อมกับเลือดสีแดงสดพุ่งกระจาย สมิงดำกระโจนงับลำคอของมันแล้วสะบัดแรงเสือร้ายร้องโฮกอีกครั้งก่อนที่มันจะสำลักลิ่มเลือดออกมา ร่างนั้นค่อยๆคืนกลับมาเป็นคนอีกครั้งสมิงดำรีบปล่อยแล้วคืนร่างเป็นพรานอินตา แล้วก็รีบบ้วนเลือดทิ้ง เสือร้ายนอนหายใจโรยริน ช่วยด้วยช่วยข้าแล้วสะกดวิญญาณข้าไว้ที เฮาจะทำตามที่ท่านขอ และขออโหสิกรรมด้วย เมื่อรับปากแล้ว ก็ล้วงเอามีดหมออาคมออกมา คมมีดกระทบแสงแดดยามบ่ายสะท้อนสีเขียวปีกแมลงทับพรานอินตาพนมมือบริกรรมคาถา ก่อนที่จะเข้าไปกดปลายมีดหมอลงที่กลางอกของสมิงร้าย จนมันส่งเสียงร้องเสียงแผดร้องของคนนับสิบ ทั้งเด็กและหญิงชาย ควันสีดำพวยพุ่งออกมาเป็นจำนวนมาก ก่อนที่ร่างสมิงร้ายจะแน่นิ่งขาดใจตาย อินตากรีดหน้าผากเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วบริกรรมคาถาอีกครั้งร่างนั้นค่อยๆแห้งกรอบแล้วกลายเป็นซากแห้งๆ สิ้นสุดเสียทีปอบสมิงแห่งป่าสารวินเสร็จธุระของข้าแล้วเอ็งสองคนกลับไปบอกพ่อเฒ่าด้วยว่า สมิงร้ายมันได้ตายแล้ว ส่วนเอ็งสองคน ข้าให้เวลาเจ็ดวันในการตัดสินใจ ถ้าเกินเจ็ดวันแล้วข้ายังไม่เห็นหน้าพวกเอ็งทั้งสอง ข้าก็จะเข้าป่าหลายวันแต่ข้าคงไม่รับใครอีก ข้าสองคนจะรีบนำข่าวไปแจ้งกับพ่อเฒ่าขันและชาวบ้าน แล้วจะรีบตามอาจารย์ไปทันที อินตาหันหลังเดินจากไปพร้อมกับรอยยิ้ม และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ สำหรับเรื่องราวที่เรามาในวันนี้หากผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่านจงมีความสุขในการรับชมรับฟังเรื่องเล่านะครับสวัสดีครับ